สวัสดีอ่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอ่า Bend นะใน Simple Deform ก็คือการบิด การบิดงอนั่นเองนะ ส่วนใหญ่ก็ใช้กับตัวหนังสือแหละนะ แต่เราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรแปลกๆ คือนี่คือการ bend ในอุดมคตินะ ผมมีแท่งตั้งแท่งตามแกน y แล้วก็แท่งตามแกน x นะ สังเกตมันไม่ใช่ลักษณะว่าเอาแท่งมาเอียงนะ แท่งทุกแท่งจะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยตามสภาพ <laughs> นะ อันนี้ก็บิด บิดทางโน้นนะบิดขึ้น บิดลง บิดซ้ายบิดขวา บิดขึ้นลงในทุกทิศทางของแกนนะ อันนี้คือในอุดมคติว่าเราบิดเราก็อยากได้แบบนี้เราบิดลงก็ได้บิดขึ้นก็ได้ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยเวลาคุณสั่ง bend เนี่ยมันจะมีโอกาสครึ่งหนึ่งที่มันจะเป็นแบบนี้เอคือกลายเป็นพัดนะกลายเป็นพัดผู้สงสัยเอ้าทำไมเป็นพัดล่ะมันไม่ทำไมมันมันเป็นแนวนอนอย่างนี้ทำไมไม่โค้งเป็นตัว U ด้านนี้นะเพราะว่าการ bend เนี่ยลักษณะของมันน่ะมันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นี่นะนี่คือหลักการ bend ของมัน ถ้าเรา bend แกน x เนี่ย bend แกน x นะก็คือตามแนวสีแดงเนี่ยนะมันจะล็อกที่ล็อกหน้า z ก็คือมันจะเอาหน้า z คือบนและล่างหน้า z มาบิด ตามแกนสีแดง ตามแกน x บิดหน้า z แน่นอนนะมันก็คือเป็นลักษณะเอาหน้าบนนี่เอาบนและล่างแกน x ใช่ไหมเอาบนและล่างมาบิด มันถึงไอ้ไอ้รูปทรงนี้มันถึงได้เป็นแบบนี้นะมันถึงได้บิดบิดเข้านะเดี๋ยวเดี๋ยวผม select อันนี้ให้ดูอย่างเดียวปีดอ่านะ slash ปึ๊ดอ่านะมันจะบิดนะดูหลักการง่ายๆเลยนะแกน x บิดแกน x นะหน้า z จะล็อกก็คือมันจะจับหน้า z เนี่ยไอ้แท่งนี้มันจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันอยู่ข้างบนกับข้างล่างมันบิดซ้ายบิดขวา ค่าลบทางนี้ค่าบวกทางนี้นะส่วนอันนี้ที่เป็นพัดกรณีที่มันเป็นพัดเพราะว่าวัตถุมันเป็นแนวแนวนี่คือวัตถุตั้งต้น วัตถุตั้งต้นคืออันนี้ S S สี่เหลี่ยมนี้นะบิดแกน x มันก็จับบนล่าง ก็คือเส้นบนกับเส้นล่างเอามาบิดปิ๊บมันถึงได้เป็นรูปพัด เพราะจริงๆนี่เส้นบนอยู่นี่นะอ่าและเส้นล่างอยู่นี่ มันบิดตามแกน x มันก็เลยกลายเป็นพัดไปนะซึ่งแน่นอนมันจะมันเป็นหลักการแน่นอนเลยว่าถ้า bend แกน x มันจะจับหน้า z นะแล้วก็แกน y ก็คล้ายกันก็คือถ้าล็อกถ้าบิดแกน y มันจะล็อกหน้า z เหมือนกันอ่ะดูแอนิเมชันทำความเข้าใจ <laughs> นะ นะเห็นไหมมันจับหน้า นี่จับหน้า Z ก็คือนี่นี่หน้าบนเป็นแนวนี้ หน้าล่างเป็นแนวนี้ฮะ บิดอันนี้ก็เหมือนกันนะ บิดหน้า Z บิดหน้า Z ก็คือบนล่าง นะเป็นหลักการตายตัวเลยว่า bend แกน Y และแกน X จะจับหน้า Z คือหน้าบนล่าง แต่ถ้าเกิดคุณ bend แกน Z สิ่งที่มันจะจับก็คือหน้า X เนี่ยมันถึงได้กลายเป็นพัด นะ ไอ้ลักษณะนี้ถึงได้กลายเป็นพัด นะบิดตามแกนที่ระบุไว้ ก็คือ bend X Y เนี่ยจับหน้า Z ถ้า bend Z ก็จับหน้า X แค่นี้สังเกตว่าไม่มีหน้า Y พอไม่มีหน้า Y ปุ๊บ มันถึงไอการการงอวัตถุทางตั้งเนี่ยมันถึง เป็นไปไม่ได้เลย กลายเป็น กลายเป็นพัดกันหมดนะ อ่าต่อไปเราก็จะเป็นมีวิธีทางแก้นะ วิธีแก้มีสองทางก็คือ แก้ปัญหากับหนีปัญหา <laughs> นะ เรามาเริ่มวิธีการแก้ปัญหาก่อนก็ตามนี้เลย set origin object empty rotate เก้าสิบแน่ดูไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือหลักการก็คือเนี่ยคำสั่ง deform bend เนี่ย นะมันจะมีตรงนี้ด้วย origin ก็คือ อันนี้อ่าเราดูดูไล่ปัญหาแรกก่อนปุ๊บ อะไรไปปัญหาแรกคืออันแรกปุ๊บนะ พอสั่ง bend แกน x ก็คือสีแดงไงแนวนี้มันจะจับหน้า z ก็คือหน้าบนล่าง สิ่งที่ได้ออกมาก็เลยเป็นพัด นะ วิธีการวิธีการก็คือเราจะหาแกนใหม่ให้มัน เพราะว่ามันใช้แกนตัวมันเอง แกนตัวมันเองเนี่ย มันจะเป็นตามแนว world เนี่ยแหละ ก็คือ x อยู่ทางนี้ y ทางนี้ z ทางบนล่างนะ เราจะหาแกนใหม่ให้มัน วิธีการทำ แกนใหม่ให้มันก็คือเราจะต้องเพิ่ม จุด จุดอ้างอิงใหม่ให้มันนะ วิธีการเพิ่มจุดอ้างอิงก็คือเราจะต้อง ย้ายจุด origin เอ้ยจุด ที ดี ไอ ทรี ดี cursor มาไว้ตรงจุด origin ของมันก่อนนะ อ่าดูวิธีการก่อนแล้วกัน วิธีย้าย ทรี ดี cursor ทรี ดี cursor คืออะไรคืออันนี้ กด shift คลิกขวาเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ย คือวัตถุที่เราสร้างเนี่ยเนี่ยผม shift A นะ สร้างปุ๊บ สร้าง empty อ่ะปุ๊บมันจะมาอยู่ที่ ทรี ดี cursor แต่ผมอยากให้ ทรี ดี ไอ้วัตถุเนี่ยอยู่ที่เดียวอยู่ที่เดียวกัน เพื่อจะใช้แทนอันเก่านะ อันนี้ลบทิ้งไป ผมก็ต้องย้าย ทรี ดี cursor มาไว้ตรงนี้ก่อน ตรงจุด origin ของวัตถุนี้นะ กด Shift S คือ snap นะ กด Shift S แล้วเลือกอันล่าง ทรี ดี cursor to selected นะ ก็คือคลิกปุ๊บ มันจะย้าย ทรี ดี cursor มาไว้ตรงนี้นะเป็นจุดศูนย์กลางแล้ว พอย้ายมาแล้วเนี่ย ซูมเข้าไปกด slash ทูใหญ่นะพอย้ายมาแล้วคราวนี้ก็เพิ่มจุด origin ให้มัน จุด origin หมายคือเราจะเพิ่มเป็น empty ไปนะ วัตถุ empty ก็คือ shift A นะแล้วก็ใส่ empty แนะนำให้ใส่เป็น arrow เพราะใส่ arrow เนี่ยมันจะมีแกน x y ให้เห็นเนี่ยเล็กไปใช่ไหมกด S แล้วดึงขึ้นอ่าคราวนี้เราจะเห็นแกนแล้วแกนใหม่นะแล้วเราเราจะให้แกนใหม่มัน วิธีการใช้ก็ง่ายๆ พอคุณใส่แกนไปนะ มันเป็นแกน x ใช่ไหมเราบิดแกน x เราต้อง rotate empty ตัวนี้ตามแกน x ด้วย กด N เปิดนี่ขึ้นมาฮะแต่ที่ object นี่นะ เออ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแต่ที่วัตถุก่อน แล้วคุณเลือกนี่ origin ปิ๊บ เลือกวัตถุนี้ว่าให้ใช้ origin ของตัวนี้แทนปึ๊บนะรูปร่างก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่า origin ของมันกับ origin ของ empty ในแบบเดียวกัน แต่เราจะหมุน เรา bend แกน x ใช่ไหมเราก็หมุนแกน x ของ rotate ด้วยของ empty ด้วยนะ ไปที่แต่ที่ empty นะ แล้วก็คลิกที่ x ใส่เลย เก้าสิบ องศา enter อ่าเห็นไหมพอเราพอเราเปลี่ยนเปลี่ยนอันใหม่แล้วเนี่ยปึ๊บเห็นไหมมันโค้งขึ้นลงลงแล้วอ่าเพราะอะไร เพราะว่ามันตามกฎอันนี้ใช่ไหม bend แกน x มันจะจับหน้า z แต่ตอนนี้หน้า z ของมันอ่ะได้กลายเป็นหน้าเขียวไปแล้วนะมันก็เลยการใช้ใช้แบบนี้ก็คือให้ใช้ origin ตัวใหม่แทน เพราะว่า origin ของมันนั้นใช้ไม่ได้แอบนะวิธีการก็อย่างนี้คือการแก้ปัญหาอ่าเสร็จอันนี้ก็เหมือนกันอ่ะทำให้ดูอีกทีนึง <laughs> นะย้าย ทรี ดี cursor มาตรงนี้ก่อน กด Shift S snap ย้าย ทรี ดี cursor มาไว้นี่ กด Shift A ใส่ empty เป็น arrow กด S ดึงให้มันใหญ่หน่อยจะได้เห็นนะ แล้วก็แตะแกนแตะ empty หมุนแกน x ใช่ไหมแล้วก็ใส่แกน x เข้าไป เก้าสิบ enter มันยังไม่เปลี่ยนก็เพราะเรายังไม่เซตอ่าแล้วแตะที่วัตถุ แล้วเราก็เลือก origin เลือกตรง empty ปิ๊บแน่โค้งลงแล้วแน่นะแค่นี้เองแก้ปัญหานะ แล้วก็ทำทำให้ครบทำให้ครบทุกอันคลิปจะได้ยาวๆ <laughs> นะ Shift S ย้าย ทรี ดี cursor ไว้ตรงจุด Shift A ใส่ empty arrow เข้าไปอ่ากด S scale ดึงขึ้นมา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเลือกยากนะแตะที่วัตถุ เลือก origin ใหม่ให้มันกด empty แตะที่ empty มันหมุนแกน Z ใช่ไหมเราก็ไอแก้แกน Z ของ empty ใส่ไป เก้าสิบ องศาปึ๊บนะแค่นี้เองเราก็จะบิดได้ตามทิศทางที่เราต้องการเห็นไหมเห็นในกรณีนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมหมุนแกน Z หมุนแกน Z มันจะใช้หน้า X อ่าหน้า X ก็คืออยู่ตรงนี้อยู่ด้านบนล่าง ก็จะบิดได้ตามใจชอบ นะ นะอันนี้ก็เหมือนกันกด Shift S เอ้ยกดเออ Shift S เปลี่ยน ทรี ดี cursor ไว้ตรงนี้ กด Shift A เพิ่ม empty arrow เข้าไป S scale ดึงออกมานะแล้วก็หมุนเลยก็ได้ตามแกน Z ใช่ไหมแล้วก็หมุนแกน Z เก้าสิบ องศา Enter แล้วก็มาแตะที่วัตถุ เพิ่มเปลี่ยน Origin ใหม่ให้มันใช้ของ empty ปุ๊บนะใช้ได้นะแค่นี้มันก็จะหมุนตามอุดมคติของเราอ่าหลักการก็คือเวลาคุณมีวัตถุที่อยากจะ bend น่ะ คุณ bend มันไปก่อนเลย คุณไม่ต้องมานั่งดูหรอกว่าเอ๊ะมัน bend ได้หรือไม่ได้ คุณ bend มันก่อน แล้วถ้าเกิดมันออกมาเป็นพัดค่อยมาแก้นะค่อยมาแก้อ่าอย่างกรณีนี้อ่าอันสุดท้ายทำให้ครบคลิปจะได้ยาวๆ <laughs> นะด้านนี้เป็น y ใช่ไหมแล้วก็ทำเหมือนเดิม มันผิดเนี่ยเป็น y เป็นพัดนะใช้ไม่ได้แล้วก็เพิ่มไป Shift S ย้าย ทรี ดี cursor ไว้ตรงจุด origin เดียวกัน กด Shift A เพิ่ม empty ใส่ arrow กด S ดึงขยายออกมาจะได้เห็นแกนชัดๆฮะแล้วก็หมุนมัน แล้ว bend แกน y ใช่ไหมเราก็ใส่ y เก้าสิบ องศา enter นะพอ เก้าสิบ enter แล้วก็แตะที่วัตถุจะ bend เลือก origin ใหม่ให้มัน ปิ๊บแหมแค่นี้เองก็ได้เบ็ดลงแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน Shift S ย้าย ทรี ดี cursor Shift A ใส่ empty arrow กด S ดึงออกมานะแล้วก็หมุนแกน y แล้วหมุนแกน y แล้วก็ rotate แกน y เก้าสิบ องศา แตะที่วัตถุ เลือก origin ใหม่ให้มัน เลือกที่ empty ปุ๊บ แค่นี้เอง ปัญหาของคุณก็ถูกแก้ไขแน่นะเรียบร้อยสวยงามตามที่คุณต้องการนะแต่ว่าอันนี้คุณผมจะบอกคุณอีกอย่างนะอ่าอ่าบอกกรณี text เอ่อ text นี่จะเห็นชัดเลยอ่าผมสมมุติผม ผมสมมุติสมมุติ สมมุติ สมมุติดีไหมอ่ะเอ่อก็สมมุติไม่สมมุติอะทำให้ดูก็ได้อ่ะเพิ่ม text มาหนึ่งอัน Shift A text อ่ะ grab ไว้ตรงนี้ scale ดึงใหญ่ text เนี่ยจะถูกจะคนจะงงเวลาบิดนะเวลา bend คือ text เนี่ย พอคุณเห็นมัน text มันนอนแอ้งแม้งใช่ไหมคุณบอกเฮ้ยไม่ได้เว้ย text มันจะต้องตั้งสิคุณก็หมุน เก้าสิบ องศาขึ้นมาอ่าแกน x ใช่ไหมเก้าสิบ องศา enter นะ text มันตั้งแล้ว คราวนี้คุณจะงอมัน คุณจะ bend มัน คุณจะ bend มันใช่ไหมคุณก็ใส่ bend ปิ๊บ แล้วก็ใส่ simple deform Bend แกนอะไร คุณอยากจะให้มัน ให้มันอะไรนะ วิ่งรอบตัวเอง เดี๋ยวผม เพิ่มให้มันยาวๆก่อน เอออ่ะ คุณอยากให้มัน เป็นโค้งๆรอบตัวนะคุณก็มองงี้แล้วปุ๊บอ๋ออยากจะให้มัน โค้งแบบเป็นวงกลมอ่ะเหมือนเหมือนตัวอักษรรอบวัตถุอ่ะคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บอ๋อก็หมุนตามแกน Z สิใช่ไหมอ๋อก็เรานี่ไงตามแกนบนได้ไหมบิดให้มันงอเข้าหากันแล้วก็ดูเลยเอ้ยแกน Z เว้ยเราใส่แกน Z แล้วเราหมุน ปี๊ด ผมก็สงสัยว่าเอ้าทำไมไม่ใช่แกน Z ล่ะไอ้นี่มันแกน ถ้าดูจากภาพเนี่ยนะมันก็เหมือนเหมือนเหมือนแนวนอนตั้งไอ้นี่มันแนว แนวแกน Y นี่แต่ไม่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คำสั่ง simple deform เนี่ยมันจะดูจากตัวพื้นฐานของ ผมเรียกว่าเป็นตัวอะไรนะ ตัวแก่นแท้ของมัน กรณีเนี่ยเห็นป่ะเรา rotate มันแหงนขึ้นมาแล้ว ตัวเนื้อแท้มันก็คือ rotate ศูนย์ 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 นะ rotate ศูนย์ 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 นี่คือมุมมุมที่แท้จริงของมัน พอมุมที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้ เวลาคุณ bend bend ทางตั้งอ่ะผมเซ็นศูนย์ก่อนนะ เวลาคุณ bend ทางตั้ง นะ พอสั่งแกน Z มันถึงได้เป็นทางตั้งไง มันถึงได้โค้งแบบว่าโค้งบนล่าง นะ แล้วถึงคุณจะมาจับมันตีลังกา เก้าสิบ องศา มันก็ ตัวพื้นฐานของมันก็ยังนอนอยู่ดีนะ คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่า ตัววัตถุจริงๆอ่ะ ถ้าคุณก่อนที่จะดูว่า วัตถุคุณจะบิดบิดทางไหนอ่ะ คุณต้องดูคุณต้องดูจากไอ้นี่เป็น ศูนย์ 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 นะ เพราะว่ามันจะดูจากพื้นฐานของวัตถุ มาคำสั่ง อ่า deform แล้วมันค่อย transform สุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะ ก่อนที่มันจะเห็นว่าเราดู เก้าสิบ อ่ะ สิ่งที่คอมพิวเตอร์เห็นก็คือ อ๋อ text text มึงแบนแบนด้วย พอแกน Z นะฮะ แกน Z ก็คือแกนนี้ แล้วมันก็โค้งแกน Z ให้ตามอัตโนมัติ แล้วพอแล้วแล้วสุดท้ายเข้ามาแสดงผลว่า เออ เราจับ text ตั้งขึ้นมา มันถึงไม่ใช่นะ ต้องดูด้วยว่าแกนที่เราจะเลือกหมุนอ่ะ ต้องดูจาก ศูนย์ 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 นะ แต่ไปดูจากไอ้ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะตรงนี้ไอ้ ดูดูผลลัพธ์ที่เกิดจากตรงนี้ไม่ได้ <laughs> นะอ่ะคุณเดี๋ยวไปทำสักสองสามทีคุณก็เข้าใจยังไง <laughs> นะอ่ะอันนี้ก็ แก้ปัญหาแบบ เอ้ยแก้ปัญหาต่อไปเป็นการหนีปัญหาอ่ะผมบอกว่าไม่ไม่อยากใส่เลยอ่ะไม่อยากจะใส่ empty ให้มันรกอ่ะมันก็ทำได้โดยการ เปลี่ยนพื้นเปลี่ยนตัวพื้นฐานของมัน เปลี่ยนตัวเนื้อแท้แฮ วิธีการดูผมทำให้อันนี้เป็นพัดนะ อันนี้ก็คือก๊อปมาจากตัวต้นแหละ มันเป็นพัด ผมบอกเฮ้ยเป็นพัดเหรอ โอ้ยก็ใช้ไม่ได้สิ ไม่อยากจะมานั่ง add add วัตถุใหม่แล้วก็มา อะไรนะมาใส่ empty อะไรเนี่ยโอ้ยเวียนหัวเนี่ยผมก็คือวิธีแก้คือ ผมจะแก้เนื้อแท้มันเลย นี่เป็นเทคนิคเดียวกับ text ก็คือมันเป็นแกน Z ใช่ไหม บอกแล้วนะคุณต้องตัดสินใจให้ให้ได้ก่อนว่าคุณอยากจะบิด แกนไหน แล้วมันจะเป็นพัดหรือไม่พัดอีกที เพราะบางทีมันบิดปุ๊บมันใช้ได้เลย มันก็จบไม่ต้องไปแก้อะไรกัน แต่ถ้าเกิดมันเป็นพัดแล้วเราค่อยมาแก้ปัญหากันอ่านี่วิธีแก้ปัญหา ก็ง่ายๆ อันนี้เป็นแกน x ใช่ไหมคุณตัดสินใจแล้วว่าจะให้บิดทางนี้ นะแต่มันดันเป็นพัดมันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันไปจับหน้า บิดแกน x มันจับหน้า z ก็คือบนล่าง เราอยากจะเปลี่ยน วิธีเปลี่ยนทำไงก็แตะที่วัตถุ นะแตะที่วัตถุเลยนะ ในกรณี ศูนย์ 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 ด้วยนะ <laughs> ต้องดูด้วยนะ กรณีคือวัตถุพื้นฐานคุณเป็นทรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าคุณ เก้าสิบ แล้วคุณก็มา bend นะมันจะงง คุณทำให้เป็นศูนย์ก่อน นะ แล้วก็ บิดอะไรนะ บิดแกน x ใช่ไหมคุณก็ใส่แกน x เข้าไป ใส่อะไร ใส่ลบเก้าสิบ นะ ใส่ไปก่อนนะ enter มันตั้งๆงี้แล้วก็เอ้ย อะไรวะมันเป็นตั้งว่ะอาจจะก็ช่างมันเราไม่ต้องสนใจมันนะ แล้วก็กด อ่า Ctrl A Apply Rotate นะ งงแล้วเป็นไง เอ้ยทำไปทำไม เออ นะ พอ พอ Apply Rotate เสร็จแล้วเนื้อแท้มันเป็นทางตั้งแล้วใช่ไหม แต่วิวที่เราอยากเห็นไม่ใช่มุมนี้ ตะกี้เราลบ เก้าสิบ องศาแกน x ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนมาเป็นบวก เก้าสิบ องศาแกน x ปิ๊บ นะ สังเกตว่ามันกลับมาเป็นรูปเดิมแล้วเออมันกลับไปเป็น รูปเดิมก่อนที่เราจะแก้บอก อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมอ่ะ แต่ว่าตัวเนื้อแท้ของมันอ่ะ ได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วอ่าแล้วเราใช้คำสั่งเดิมเลย bend x เหมือนเดิมโดยไม่ต้องแก้เลยนะ แล้วเราก็ play ปิ๊บ แค่นี้เองใช้ได้แล้ว <laughs> เห็นไหม คือเราไปแก้ที่เนื้อแท้มันแทน แทนที่จะเป็นเนื้อแท้ของมันแทนที่จะเป็น เป็นแนวนอนแบบเหมือนคนอื่นเขา เราไปแก้ให้มัน เดี๋ยวผม reset ตรงนี้เป็นศูนย์ปุ๊บ นี่คือเนื้อแท้ เนื้อแท้เป็นทางตั้ง พอบิดแกน x มันก็จับบนล่าง แล้วมันก็ใช้ได้เลยแค่นี้เองหลักการ ปุ๊บ เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งอ่าไอ x นี่นะ คุณตัดสินใจจะ บิดแกน x แล้ว แต่ว่ามันจับหน้าผิดเป็นรูปพัด เฮ้ยใช้ไม่ได้ว่ะ อ่า แล้วก็ปุ๊บไม่ต้องสนใจเลยนะ แล้วแตะวัตถุ ทำแกน x ใช่ไหม คุณก็ rotate แกน x ลบ เก้าสิบ องศา ปิ๊บ พอลบ เก้าสิบ องศา กด Ctrl A ปิ๊บ เลือก rotate ก็คือการ reset เนื้อแท้ ปิ๊บ เอาทางตั้งเนี่ยเป็นเนื้อแท้ แล้วเสร็จแล้วเรา พอทำเป็นเนื้อแท้เสร็จปุ๊บ เราก็บิดกลับ เพิ่ม rotate เข้าไป เก้าสิบ เพราะตะกี้เราลบ เก้าสิบ ใส่ เก้าสิบ แล้วก็ play นะใช้ได้ละ โดยไม่ต้องมาใส่ empty original ให้เวียนหัว นะอ่าอันนี้จะไปดูอีกที เราทำให้ดูทุกอันแหละ นี่เป็นพัดใช้ไม่ได้นะแกน Z ใช่ไหมผมก็ไปที่แกน Z ใส่ลบเก้าสิบ Enter แล้วก็กด Ctrl A เลือก Rotate ปิ๊บ Reset มัน เนื้อแท้มันตอนนี้ เดี๋ยวผมกลับค่าให้มันก่อนเนี่ยเนื้อแท้มันเป็นแนวนี้ไปแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ใช้ไม่สนใจไม่ดูด้วย ใส่ เก้าสิบ องศาคืนมา ปิ๊บ นะแกน Z แล้วก็คืนมาแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว บิดซ้ายนะเอ๊ะง่ายๆ อันนี้ก็เหมือน อันนี้ก็ทำแกน Z เหมือนกันก็ง่ายๆเลย มาถึงไม่รู้พร่ำทำเพลงลบ เก้าสิบ องศาก่อน เปี้ยง กด Ctrl A Reset มัน กลับเป็นเนื้อแท้ แล้วก็บวกกลับเข้ามา เก้าสิบ องศา Enter แล้วก็ Play เหมือนเดิม ใช้ได้นะ Y อ่ะทำให้ดูทีปึ๊บแตะที่ Y ทำมันตอน Animation เลยก็ได้ <laughs> แต่ที่ Y อ่าไม่ใช่ Y ต้องแก้ Y ฮะ Y แก้ Y ลบ เก้าสิบ Enter นะกด Ctrl A Rotate Rotate ปิ๊บนะมันยังไม่ถูกมันยังไม่ถูก คุณต้องเอา Y คืนมาด้วย เก้าสิบ องศา ปิ๊บ เรียบร้อยนะอันนี้บิดลงแล้วอ่าเห็นไหมคือคุณไม่ต้องดูเลย คุณตัดสินใจแล้วคุณจะบิดแกน Y แต่มันดันเป็นพัดดันเป็นพัดปุ๊บเราแก้เลย แตะวัตถุ Y ใช่ไหมลบ เก้าสิบ Enter กด Ctrl A Reset Rotate ปุ๊บ แล้วก็บวก เก้าสิบ คืนมา Enter แค่นี้เองมันจะได้ทิศทางที่คุณต้องการนะเห็นไหมเรียบร้อย เป็นการหนีปัญหา ซึ่งถ้าคุณทำเข้าใจเรื่องแก่นแท้มันหน่อยนึงก็ ก็ไม่ยากแน่นะมีอะไรอีกไหมหนอเอ่อเรื่องแก้ปัญหาก็คงมีเท่านี้แหละนะสำหรับเรื่องการ bend หลักการก็คือคุณจะต้องดูเนื้อแท้มันให้ออกก่อนว่าวัตถุคุณเนื้อแท้มันมุมไหน อย่างกรณีเทคนี่จะเห็นชัดเลยว่าจริงๆอะวัตถุมันนอน แต่เวลาเราดูเราชอบเราชอบจับมันขึ้นมาตั้ง แล้วบิดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้ฮะก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปเรื่องเทคอีกรอบนึงนะเราแยกคลิปจะได้ดูมีหลายๆคลิป <laughs> นะก็เอาไปลองเล่นกันดู แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันก็มีโอกาสครึ่งหนึ่งอะที่คุณบิดแล้วมันจะไม่เป็นไรนะ <laughs> นะวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดี